กกต.ให้ช่อง 9 อสมท และช่อง 11 นะคะ ถ่ายทอดสดนัดหารือพรรคการเมืองพรุ่งนี้ค่ะ โดยกล่าวว่าหากมีการคุกคามการทำหน้าที่ของกกต.อีก การเลือกตั้งครั้งใหม่อาจจะเป็นโมฆะก็ได้ค่ะ นายสมชัยศรีสุทธิยากร กกต.ด้านกิจการบริหารจัดการเลือกตั้ง ได้ให้สัมภาษณ์ถึงแนวทางในการหารือร่วมกับพรรคการเมืองที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้ว่า การหารือพรรคการเมืองได้แสดงความคิดเห็นในแนวทางที่จะสามารถทำให้การเลือกตั้งประสบความสำเร็จ และได้จำนวนสสเพื่อมาเปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎรได้ สำหรับแนวทางในการหารือยอมรับว่ากกต.ไม่ได้กำหนดรูปแบบการหารือไว้ล่วงหน้า แต่จะใช้กระบวนการในที่ประชุมเสนอความเห็นกำหนดรูปแบบร่วมกัน ซึ่งอาจจะเป็นการให้ทุกพรรคได้แสดงความเห็น หรือแบ่งช่วงเวลาให้มีการอภิปรายเป็น2ฝ่าย ฝ่ายละ 30 นาที คือฝ่ายที่ต้องการให้มีการเลือกตั้งเป็นไปอย่างรวดเร็ว กับฝ่ายที่มองว่ายังไม่ถึงเวลาของการเลือกตั้ง จากนั้นจะมีการถามความเห็นของแต่ละพรรคเพื่อสรุปข้อมูล แต่จะไม่มีการลงมติแต่อย่างใด โดยส่วนตัวนายสมชัยสนับสนุนในแนวทางนี้ และเชื่อว่าการเปิดให้มีการถ่ายทอดสด จะทำให้พรรคการเมืองแสดงความคิดเห็นมากขึ้น โดยกกต.จะเปิดโอกาสให้หารือเฉพาะกรณีการกำหนดวันเลือกตั้งเท่านั้น โดยหลังจากการหารือในวันพรุ่งนี้ กกต.จะใช้เวลาภายใน 10 วัน ประชุมเป็นการภายในก่อนหารือกับรัฐบาล และใช้เวลาประมาณ 20 วันในกระบวนการตราพระราชกฤษฎีกากำหนดวันเลือกตั้งใหม่ ก่อนจะมีการจัดการเลือกตั้งภายใน 60 วัน ทั้งนี้ส่วนตัวนายสมชัยเชื่อว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะไม่เป็นโมฆะจากสาเหตุเดิมแน่นอน ส่วนจะมีสาเหตุใหม่หรือไม่นั้นไม่ขอพูด แต่หากเกิดการคุกคามการทำหน้าที่ของกกต.ในการลงพื้นที่ตรวจการเลือกตั้ง และพรรคการเมืองไม่สามารถลงพื้นที่หาเสียงได้ ก็อาจจะเป็นเหตุให้การเลือกตั้งไม่บริสุทธิ์ยุติธรรม นำมาสู่ความเป็นโมฆะได้ และหากการหารือในวันพรุ่งนี้ไม่ประสบความสำเร็จ กกต.จะนัดหารือพรรคการเมืองครั้งใหม่ จนกว่าจะได้ข้อสรุป โดยในเช้าวันพรุ่งนี้ กกต.จะมีการประชุมพิจารณารับรองผลการเลือกตั้งสวเพิ่มเติม แต่อาจจะไม่ครบ95%ซึ่งจะรับรองในส่วนที่คำร้องไม่มีน้ำหนักเพียงพอ และพิจารณาได้ว่าไม่เข้าข่ายกระทำผิดกฎหมายเท่านั้น